ยิ่งใกล้วันสำคัญคนที่โจมตีก็ยิ่งขุดประเด็นขึ้นมาเยอะแยะมากมายค่ะสำหรับเรื่องของซันวงศธรซุกลูกซุกเมียแล้วก็ทางแพรวพราวแสงทอง โยงประเด็นไปบอกว่าออกมาตัดพ้อล่าสุดเนี่ยไม่สบายใจเรื่องที่มีกระแสข่าวลือเรื่องนี้ไหมค่ะทุกคนคือในบ้านฮักตอนนี้กำลังเดือดเลยสำหรับบ้านบ้านฮักหมอลำแพรวพราวแสงทองแฟนคลับคือมันมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งได้ออกมาพูดไว้นะคะว่าแม่แพรวพราวเนี่ย แม่ดูข่าวแล้วแม่ไม่สบายใจ มีข่าวลือว่าพระเอกซุกลูกซุกเมีย แม่เป็น เอฟ ซี แม่เป็นห่วงค่ะทุกคน เพราะว่าในก่อนหน้านี้ทางแพรวพราวแสงทอง ในเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ได้มีการออกมาโพสต์ตัดพ้อผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของตนเอง ออกมาโพสต์ส่งกำลังใจตัวเอง ยาวเหยียดมากๆเลยนะคะ คนก็โยงไปหลายๆประเด็น จะมาอ่านให้ฟังค่ะว่าแพรวพราวแสงทองได้มีการพูดไว้อย่างไร ก่อนที่จะไปฟังว่าประเด็นที่ว่าแพรวพราวไม่สบายใจนี่มันคืออะไรนะคะทุกคน คือแพรวพราวแสงทองได้มีการออกมาโพสต์บอกว่าเหนื่อยไหมที่คอยแบกทุกอย่างไว้เพียงผู้เดียว ฉันก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้สึกได้แล้วก็เจ็บเป็น สู้ๆนะ คอยบอกตัวเองในทุกๆวัน ถ้าต้องเข้มแข็งแค่ไหน ฉันยืนยันท่ามกลางคนผู้คนมากมาย เจอคนดีบ้างร้ายบ้าง บางอย่างอาจจะทำให้เราถูกใจบ้าง หรือก็ไม่ถูกใจบ้าง บางครั้งเรายืนยันที่จะยืนแทบไม่ไหว บางครั้งอ่อนแอ ท้อมาก แต่ก็แบบว่าต้องสู้เนาะประมาณนี้ เพราะว่าเราคือเสาหลักของบ้าน และคือแม่ที่ต้องยืนหยัดให้ลูกได้อุ่นใจในความเป็นแม่ บางครั้งก็เหนื่อยแทบใจขาด แต่มันก็ต้องสู้ด้วยจิตวิญญาณของเราประมาณนี้นะคะ ซึ่งทางสาวเนยอ่านแล้วในโพสต์โพสต์นี้มันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับความแบบว่าไม่สบายใจหรือว่าหนักใจในเรื่องข่าวลือของซันวงศธรเลย แต่ว่าคนก็เข้ามาส่งกำลังใจเยอะแยะมากมาย แต่ก็เหมารวมแหละค่ะถึงประเด็นที่แพรวพราวแสงทองต้องเจอ คือถ้าจะพูดให้มันเป็นประเด็นเดียวกันเลยก็คือมันก็ใช่นะคะว่าแพรวพราวแสงทองเจอมามากแล้ว แล้วยิ่งใกล้วันสำคัญเนี่ยพรุ่งนี้วันที่เก้ามิถุนายนเป็นวันสำคัญที่สุดของทางซันวงศธรที่จะมีการเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างให้กับแพรวพราวแสงทอง คนก็เลยจับประเด็นออกมามากๆในประเด็นนี้แหละค่ะว่า ยิ่งนับวันยิ่งมีสัมภเวสียิ่งนับวันยิ่งมีคนหาทางให้แพรวพราวนี่ถอดใจจากซันวงศธรอย่างด่วน คือหลังจากที่ทางบ้านฮักหมอลำแพรวพราวแสงทองแฟนคลับได้โพสต์ออกไปว่าแม่แพรวดูข่าวแล้วแม่ไม่สบายใจ มีข่าวลือว่าพระเอกซุกลูกซุกเมีย แม่เป็น เอฟ ซี แม่เป็นห่วง เพราะว่าหลังจากที่มีข่าวลือแบบนี้ออกมา คนเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายว่าลิเกเนี่ยเป็นแบบนี้กันแทบทุกคน บางก็บอกว่า มันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะ แพรวพราวให้ระวังไว้ดีๆ ไม่มีมูลหมามันไม่ขี้หรอก หลังจากที่โพสต์โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปทำให้ เอฟ ซี หลายๆท่านเข้ามาส่งกำลังใจแพรวพราวแสงทอง และได้มีการมาเตือนสติสำหรับ เอฟ ซี บางกลุ่ม ทำไมถึงเตือนสติ ทำไมถึงต้องพูดนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีจริงๆสำหรับ เอฟ ซี บางท่านที่ไม่ทราบ ว่าเอ้ยจริงๆเหรอคะพระเอกซันวงศธร ถามสาวเนยก็มีนะว่าจริงๆเหรอหนู ซันวงศธรเนี่ยซุกลูกซุกเมียจริงใช่ไหมแม่แม่ไม่อยากเชื่อเลยว่าเป็นเรื่องจริงนู่นนั่นนี่คือต้องเข้าใจว่าบางท่านเขาอายุเยอะแล้วเขาอาจจะไม่มีการกรองข่าวหรือเขาเสพข่าวอาจจะแบบว่าเห็นแค่พาดหัวข่าวนิดๆหน่อยๆเขาก็เชื่อไปแล้วนะคะจนมันเป็นประเด็นแบบนี้ขึ้นมาแล้วคนก็บอกว่าอย่าไปกังวลเลยสำหรับเรื่องนี้อย่าได้เชื่อลมปากของคนอื่นเลยค่ะซึ่งข่าวลือมันก็ออกมาจากลมปากของคนที่ไม่ชอบทั้งนั้นนะคะทุกคนบางก็บอกว่าถ้ามันเกิดมีจริงน่ะจะรู้สึกยังไง ไม่มีแค่ลมปากคนนั้นคนนี้หรอกยังไงก็เป็นห่วงแม่นะ ข่าวลือค่ะไม่ต้องสนใจสู้ๆแพรวพราวแม่เห็นคนนู้นคนนี้ด่าแพรวพราวคอมเมนต์น่าสงสารมากๆเลยอ่านไปร้องไห้ไป คือพูดตรงๆนะคะอันนี้ไม่ได้ว่าเข้าข้างแต่เราเห็นใจ เห็นใจผู้หญิงด้วยกันที่ทำข่าวมาเนี่ย ทำข่าวแพรวพราวแสงทองมาเนี่ยโอ้โหทุกคน สุดยอด ถ้าเป็นสาวเนยนะตายแอ่งไปแล้วค่ะไม่ไม่ยืนอยู่ถึงทุกวันนี้หรอกค่ะ คิดสั้นไปแล้วค่ะ แล้วก็มีคนบอกว่าขอให้แพรวพราวสู้ๆคนบอกว่านางเอกถามพระเอกเลยค่ะว่าจริงหรือเปล่าถ้าลำบากใจก็ออกไปไม่ต้องมาเหยียบวงแสงทองอีก พูดความจริงเลยไม่มีอะไรที่ต้องแบบว่ามาถามกันให้เข้าใจคนอื่นก่อน เข้าใจกันเองก่อนจะดีกว่านี้นะคะ มีไม่มีก็คอยดูต่อไปค่ะออกมาพูดก็เหมือนซ้ำเติมบางอย่างก็ห่วงใยเกินที่จะสร้างปัญหาไม่จบไม่สิ้นรักแพรวพราวแล้วก็สั่นคือรอดูอนาคตมีไม่มียังไงความลับก็ไม่มีในโลกเนาะเรื่องนี้ยังมีโผล่มาอีกเหรอคะยังไม่จบใช่ไหมถ้ามีจริงก็ออกมาเลยค่ะจะได้จบจบ คือคนบอกว่าเนี่ยยิ่งใกล้วันวันสำคัญคนยิ่งโจมตี ออกข่าวมาเรื่อยๆออกข่าวลือมาเรื่อยๆอยู่ที่คนของเรานี่แหละจะหนักแน่นแล้วก็เชื่อใจกัน แค่ไหนบอกว่ามารยังไงก็คือมารผจญไม่เลิกสักที ถ้ามีจริงเขาคงออกมานานแล้วค่ะตั้งแต่เขาไปนู่นไปนี่ด้วยกันผู้หญิงมันหึงแรงนะคะแล้วยิ่งบอกว่ามีลูกในท้องเห็นเขากำลังดังหาเรื่องอื่นมาให้เขาแตกแยก ก็ต้องหนักใจหน่อยนะคะถึงประเด็นนี้เนาะคือใช่ค่ะหยุดด่าแพรวพราวได้แล้วในบางเรื่องเลิกขุดเลิกแบบว่าหาประเด็นที่ทำให้มันเป็นข่าวลือออกมาไม่ใช่เพียงแค่แพรวพราวไม่สบายใจนี่คือตัวอย่างของ เอฟ ซี ที่ไม่สบายใจจากข่าวลือนี้ค่ะสุดท้ายยังไงก็ต้องรอดูอนาคตว่าจะเป็นยังไงมีจริงไม่จริงมูลไม่ขี้หมาไม่ขี้อะไรที่คนพูดมาไม่มีมูลหมาไม่ขี้นู่นนั่นนี่หรือประเด็นต่างๆคือตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะคะ ไม่มีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยแชทเอ่ยรูปภาพเอ่ยอะไรไม่มีเลยคนก็เป็นข่าวลือนั่นแหละเป็นการพาดพิงไปเนาะคือเราก็มาส่งกำลังใจกันดีกว่าฝากทุกคนด้วยนะคะก่อนจะจบคลิปนี้ไปฝากไปดู เอส พี Story ตัวอย่าง อี พี สาม นางเอกแพรวพราวสัมภาษณ์พระเอกซันวงศธรค่ะสามารถเข้าไปดูใน YouTube หรือเข้าไปตามลิงก์ต่างๆในเพจน้องซันไมค์ทองคำเจ็ดเป็นรายการ เอส พี Story ที่มีมาแล้วสอง อี พี นะคะทุกคน อี พี ที่หนึ่งนั่นก็คือ พระเอกซันสัมภาษณ์แพรวพราว อี พี ที่สองพระเอกซันสัมภาษณ์เดเด้ อี พี นี้วันที่แปดมิถุนายนมีการ on air ออกมาแล้วสำหรับแพรวพราวสัมภาษณ์พระเอกซันค่ะมีการปล่อยออกมาแล้วเมื่อ สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาสามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะทุกคน ยี่สิบ นาทีที่ผ่านมานี่เองในการปล่อยคลิปนะคะคนดูตอนนี้เยอะมากๆเลยซันวงศธรกับรายการ เอส พี Story มีการถามไถ่ในหลายๆเรื่องเชื่อว่าหลายๆคนอยากติดตามและก็เข้าไปดูได้ค่ะมีประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะสำหรับการสัมภาษณ์ครั้งนี้วันนี้แพรวพราวผันตัวมาเป็นพิธีกรค่ะเพราะว่าต้องสัมภาษณ์พระเอกซันใครอยากรู้อะไรความลับอะไรต่างๆนานาหรือจริงไม่จริงเชื่อว่าอาจจะถามเรื่องซุกลูกซุกเมียสามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะใน เอส พี Story ในช่อง YouTube ซันวงศธรซันวงศธรนั่นเองค่ะ